สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวขนมที่จะขายคือขนมนูกัตนะครับสามรสชาติก็คือมีช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ลองกันเลยรสไหน มันเลือกได้ปะ
มีใครอยากกินรสไหนไหม
บลูเบอร์รี่แล้วกัน
บลูเบอร์รี่เหมือนกัน
เป็นระบบจุ่มมาก
ว่าชิ้นเล็กมากเลยอ่ะ
จริง
ขายแพงเกิน
รีวิวสินค้าตัวเอง
กินไม่อิ่มนะนี่ถุงหนึ่งอ่ะวันเดียวหมด
อะไร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินแล้วก็รีวิวแต่ละรสชาติกันนะคะ
จริงจังเวอร์ เฮ้ยอร่อย อร่อยจริงอะเนี่ย
อร่อย รีวิวรสชาติแรกนะคะ ก็คือรสช็อกโกแลต อันนี้ก็จะมีความมีช็อกโกแลตอยู่แล้วก็
อร่อยมาก
กลิ่นช็อกโกแลต หอมมาก แล้วก็รสชาติก็ไม่หวานมากเกินไป ใครที่ออกกำลังกายก็สามารถกินได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวมารีวิวชิ้นต่อไปกัน
อันนี้เป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะ ก็ เอ่อมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานค่ะ แล้วก็หนุบหนับอร่อยค่ะ ชาติต่อไปเลยนะคะ
นี่ก็เป็นรส
รสสตรอเบอรี่นะครับผม รสชาติไม่หวานมาก แล้วก็เคี้ยวสบายครับผม
โอเค ก็สำหรับประโยชน์นะคะก็ นูกัตอันนี้ก็คือ เราสามารถพกไปกินที่ไหนก็ได้เพราะว่าชิ้นเล็กนะคะแบบในห่อใหญ่นี้ก็มีหลายชิ้น แล้วก็เอ่อ เวลาที่เราหิว แบบไม่มีอะไรกินก็สามารถลองท้องไปก่อน เวลาทำงานหรือว่า ออกกำลังกายก็สามารถกินได้ก็สำหรับวันนี้ก็การรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ